ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ แออัดเซอร์วิช ของเราก็จะ นำเสนอการติดตั้ง Car Parking Sensor นะครับ หรือตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าในกล่องเขามีให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็เปิดเลยนะครับ ก็ตัวแรก Parking Sensor ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น Hole Saw หัว Hole Saw ก็ไว้เจาะนะครับ เจาะ ฝั่งเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอแสดงผล display นะครับ แล้วก็ buzzer ในตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะติดตั้งในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีทั้งหมด สี่ ตัว ครับผม แล้วก็จะมีสาย power ให้อีกหนึ่งเส้นครับ แล้วเราก็มาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นการ test เซ็นเซอร์ของถอยหลังของ Nissan Almera นะครับ ลองที่ เซ็นเซอร์ตัว ซ้ายก่อนนะครับ ก็สังเกตนะครับ ที่ display ก็จะมีบอกระยะ มีระยะของห่างของวัตถุนะครับ อันนี้ของเซ็นเซอร์ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะลองที่ฝั่งซ้ายก่อน อันนี้คือโหมดฟังก์ชันที่ ปิดเสียงเตือนนะครับ สเกลก็จะมีอยู่ทั้ง สามระดับ ก็จะมีเขียวเหลืองแดงนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ไปลองฝั่งขวากันบ้างครับ ก็สังเกตที่มอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ อ่า ตอนนี้เซ็นเซอร์ฝั่งขวาจับได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ห่างจากรถก็ประมาณ หนึ่งเมตรเนาะ ก็ขึ้นอยู่ประมาณ เราก็จะเดินเข้าไปเรื่อยนะครับ เราก็จะเข้าไปเรื่อยก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดสาม ปุ๊บ ก็จะขึ้น แดงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองในโหมดของ buzzer กันบ้าง ในโหมดของเสียงเตือน ว่ามันจะเตือนตอนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี selector อยู่ข้างบน ให้ปรับโหมดนะครับ เราก็จะปรับโหมด มาลอง ในโหมดของ buzzer นะครับ ของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลัง ก็ตอนนี้เราก็เข้าเกียร์ถอยไว้แล้วเนาะ เราก็จะเข้าไปเรื่อยนะครับ ให้เซ็นเซอร์สามารถจับได้นะครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ สีขึ้นสีเขียวอยู่นะครับ ยังเป็นระยะที่ปลอดภัยอยู่ สัญญาณก็จะกระพริบ อันนี้สังเกตนะครับ ศูนย์จุดเก้า จะเริ่มขึ้นสีส้มแล้ว ศูนย์จุดแปด พอ ศูนย์จุดเจ็ด ก็จะขึ้นสีส้มสองขีดนะครับ แล้วก็สัญญาณจะดังเร็วขึ้นนะครับ เราพอขึ้น ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็จะขึ้นสีแดงสองขีด แล้วก็เป็นเสียงเตือนยาวนะครับ ก็ระยะก็คือห่างที่ สามสิบ เซนครับ หรือ หนึ่ง ฟุต ก็ มาทดลองการใช้งานจริงนะครับ ของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังครับ ก็ เข้าเปลี่ยนเกียร์ อาร์ นะครับ ตอนนี้ขึ้น อี สอง ก็คือบอกว่าใช้เซ็นเซอร์อยู่สองตัวนะครับ เราจะเริ่มถอยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ระยะห่างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ก็ขึ้นสีเขียวทั้งสองข้าง ครับ ก็แล้วเราถอยเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ก็ดูเทียบกับกล้องนะครับ จะมีกล้องถอยหลังอีกตัวหนึ่ง ครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์เริ่มกระพริบเร็วนะครับ